สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ ฝนตกนะคะฝนตกแล้วก็น้องก็คุณตาคุณยายไม่ได้เอาน้องออกจากลอกนะคะ เนื่องจากกลัวน้องจะล้มนะคะก็เลยพยุงน้องเอาไว้ลุ่มๆนะคะแม่ๆขออนุญาต เข้าก่อนนะคะ อันนี้ฝนตกนะคะ มองเห็นน้องไหมคะนี่เอาลอกพยุงไว้นะคะแล้วก็คุณตาท่านก็ฝนก็ตกได้เอาถุงปุ๋ย เกือบจะ10ถุงปุ๋ยนะคะ กอกทรายไว้ เพื่อที่จะให้น้องนะคะได้ อับพิงแล้วก็เอนตัว ลงหนุนข้างๆนะคะแม่ๆนี่นะคะฝนก็ตกแล้วก็ที่ก็เปียกแฉะนะคะ ที่เปียกแฉะนะคะแม่ๆมีแต่น้ำเลยเพราะว่าน้ำมาเราก็ทำกั้นไว้ทางนู้นก็ มันเหมือนกับเราขังน้ำไว้อย่างนั้นเลยนะคะคุณแม่คุณตาท่านก็ได้เอา พั่วนะคะตักสายแล้วก็โยนมาที่ ของน้องยืนอยู่เนาะ แม่ๆนี่นะคะ ลอกนี้เราก็ไม่ได้ตึงนะคะนี่ พยุงน้องไว้เฉยๆวันนี้เราก็จะอยู่ใกล้ชิดน้องตรงนี้กับคุณตา คุณยายก็กับคุณตาก็จะนอนอยู่ข้างๆน้องนะคะวันนี้ ก็ วันนี้คุณยายเองก็คงจะไม่กังวลนะคะวันนี้เพราะว่า สงสัยจะได้นอนเต็มอิ่มเลยนะลูกนะวันนี้เพราะว่า นี่นะคะที่ของคุณยายคุณตาจะนอนเนาะ นอนอยู่ติดๆน้องตรงนี้นะคะ ทุกวันกังวลมากเลยกับการที่น้องจะล้มนะคะแม่ๆวันนี้ก็มีโรคนอนอยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะคุณแม่ กับน้องนำโพตรงนี้เลยเอาอ้อยโยนให้น้องทานนะคะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณ คุณลุงก๊อฟคุณป้ากรนะคะที่ เมตตา มื้อเย็นให้น้องได้รับประทานนะคะก็มี กล้วย14หวีนะคะแล้วก็ หญ้า4มัดนะคะแล้วก็อ้อยนะคะ9มัดนะคะ เมตตาให้น้องช้าง5เชือกได้รับประทาน นะคะ ท่านก็หลังไมค์มานะคะ ช่วยเหลือคุณยายขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะ คุณลุงก๊อฟคุณป้ากรที่ผลไม้น้องเหลือตอนกลางวันนะคะน้องก็ได้ทานวันนี้ก็จะได้อยู่กับ น้องนะคะตรงนี้ เราจะนอนด้วยกันนะคะแม่ๆตรงนี้เป็นที่ของคุณตาคุณยาย นะคะจะนอนนะคะมองเห็นไหมนะนี่ ตรงนี้เลยตรงนี้ก็น้องนำโพนอนด้วยกันนะลูกนะวันนี้นะ ยังไม่ได้ให้มะขามเปียกทานเลยวันนี้ ก็ขอบคุณ คุณ ลุงก๊อฟคุณป้ากรและครอบครัวท่านมากๆนะคะที่เอ็นดูน้องน้ำโพนะคะ คุณตาคุณยายก็จะเข้มแข็งนะคะเข้มแข็งสู้ไปด้วยกันนะลูกนะ สู้ไปด้วยกันนะคะ จนกว่าน้องจะหายนะคะ คุณยายดีใจมากๆเลยที่แม่ๆท่านเมตตา นะคะ ก็ ถ้าคิดดีทำดีสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตเราไม่นานน้องก็คงจะได้สระกายบำบัดนะคะ อันนี้คือถุงปุ๋ย ที่คุณตากอกให้น้อง1 2 3 4 5 6นะคะ6นะคะ6 7นะคะ7ถุงปุ๋ยนะคะนี่กอกทรายแล้วก็มาเรียงไว้ให้น้องได้พิง ถ้าเหนื่อยก็ล้มตัวลงนอนข้างๆนะคะแม่ๆน้องก็ยืนทานนะคะทาน อ้อยทานหญ้าเลยไหมลูก เป็นของคุณ ลุงก๊อฟคุณป้ากรนะคะ แม่นางฟ้าใจดีวันนี้ที่เมตตา มื้อเย็นน้องนะคะท่านก็ ล้างไม้มานะคะไม่ให้คุณยายได้ ขายนะคะเนื่องจากว่า ฝนตกฟ้าแลบฝนตกลมแรงนะคะเมื่อตะกี้ ก็เลย ท่านก็มาเมตตาสุดแท้แต่ท่านจะเมตตานะคะเพราะว่า คุณยายเองก็อยาก ให้แม่ท่านเมตตาไม่จำเป็นต้องว่ามีไม่มีนะคะแล้วแต่ท่านจะเมตตา ให้น้องนะคะเพราะว่าจะ ทำสระน้ำกายบำบัดแล้วก็ครอบครัวใหญ่นะคะนี่อ้อยก็ใกล้จะหมดอีกแล้วนะคะแม่ๆก็จะพยายามมีเหตุและผล ให้คุณแม่ฟังนะคะว่าแบบนี้แบบนี้นะคะ มืดหน่อยนะคะมองเห็นน้องน้ำโพหรือเปล่าลมแรงอีกแล้วค่ะแม่ๆครับ ก็ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะวันนี้มาดูคุณตาพยายามแล้วก็มา ขอบคุณกับคุณลุง ก๊อฟคุณป้าก่อนที่ท่านเมตตา อ้อยปันสุข กล้วยปันสุข หญ้าปันสุขวันนี้ให้น้องห้าเชือกได้รับประทานมีแม่จินตลาแม่จูลีน่าแม่แตงโม น้องนำโพน้องนำโชคห้าเชือกได้รับประทานอนุโมทนาสาธุบุญกับท่าน ขอให้ชีวิตท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คุณลุงก๊อฟคุณป้ากรนะคะ ท่านประกอบธุรกิจการค้าการขายใดๆก็ขอให้ท่านจงเจริญรุ่งเรืองนะคะ ก็ขอบพระคุณที่ท่านเมตตานะคะแล้วก็ พาแม่ๆมาดู ถุงปุ๋ยที่คุณตาท่านพยายามนะคะทำให้น้องนะคะเพื่อให้น้องได้ จะทำยังไงให้น้องถึงจะมีความสุขก็ อาจทำนะคะกับคุณตานะคะขอบคุณกำลังใจนะคะ วันนี้ก็ อาจจะมาไลฟ์ดูตอน เย็นตอนกลางคืนให้แม่ๆดูเนาะ นี่นะคะ ความสามารถความตั้งใจ ความรักและความห่วงใยที่มีต่อน้องคุณตาก็เอา ทรายผ่าฝนเลยนะคะกอก เรียงไว้ให้น้องล้มตัวลงนอนนะลูกนะถ้าง่วงวันนี้นะคะ วันนี้คุณยายก็จะขอจบ คลิปกับการ ตักดินใส่ถุงปุ๋ยให้กับน้องน้ำโพไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ